กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ น้องบูมคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะครับ วันนี้อาจจะมาช้านะครับ แต่ก็มานะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนวันนี้จะมาวิเคราะห์คำนวณข้อมูลของน้องเอนะครับท่านผู้ชมนะฮะเริ่มต้นที่ลาวสตาร์ก่อนเลยนะครับนะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีติดทำงานนะฮะนะครับอ่าลาวสตาร์นะฮะท่านผู้ชมเห็นกันหรือเปล่านะครับ ลาวสตาร์ก็การวิเคราะห์น้องเอได้ให้ไว้นะครับ เห็นกันไหมฮะว่ามีเลขอะไรกันบ้างนะจ๊ะ ก็มีเจ็ดกับแปดนะครับท่านผู้ชมนะฮะดูเอานะ นะครับ ในส่วนของลาวสตาร์ผ่านกันไปแล้วนะฮะ เราก็จะมาอะไรกันต่อนะครับผม ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เมื่อกี้เป็นลาวจำปาสักใช่ไหม อ่าเมื่อกี้เป็นลาวจำปาสักนะครับในส่วนอันนี้จะเป็นลาวสตาร์นะครับก็เป็นศูนย์กับเก้าครับ นะศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เก้า สามนะครับ หก ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง เก้า แปดนะครับ ก็หมึกหมดนะครับท่านผู้ชม <laughs> นะครับเอ่อปริ้นจนกระดาษจนหมึกหมดนะครับเราก็เลยว่าเอ่อเลขมันอาจจะแบบมองไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับดูกันใกล้ๆเนาะนะฮะในส่วนต่อมาครับผม เป็นฮานอย vip ครับห้ากับหกนะฮะ อ่าแล้วก็จะมีห้า เจ็ด ห้า สี่นะครับหก สี่ หก เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ หกนะครับผม นะครับ นี่ฮะผ่านไปสองการคำนวณกันแล้วนะครับข้อมูลของน้องเอนะฮะก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณ สองการคำนวณเท่านั้นนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับช่วงนี้นะเข้าหน้าร้อนนะแต่บางจังหวัดนะครับ ฝนก็ยังตกอยู่นะฟ้าครึ้มๆนะครับอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับไปไหนก็อย่าลืมสวมแมสนะครับล้างมือกันบ่อยๆนี่ผมอยู่ที่บ้านนะครับก็ไม่ต้องสวมแมสนะฮะวันนี้วันหยุดครับแต่ตอนเช้าก็ติดทำงานนะท่านผู้ชมนะครับทำงานเช้าตอนบ่ายเลยได้พักก็เลย รีบมาทำคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้รับชมในชุดต่อมานะครับจะเป็นชุดฮานอยปกติกันเลยครับ นะครับฮานอยปกตินะครับให้สามกับสี่นะครับสาม สอง สาม เจ็ด สาม แปด สี่ ห้า สี่ หก เก้า สี่ หก แปด สาม สอง เจ็ด สี่ ห้านะครับ อ่านะครับแล้วก็เราเดินทางมาถึงชุดสุดท้ายกันแล้วนะครับเป็นชุดฮานอยพิเศษครับนะครับท่านใดเตรียมปากกาเตรียมสมุดเตรียมกระดาษมาจดไม่ทันก็คำนวณตามกันไปนะครับผม นะครับชุดสุดท้ายนะครับ ได้แก่เจ็ดกับแปดเป็นฮานอยพิเศษครับเจ็ด หก เจ็ด สาม แปด เก้า แปด สอง หนึ่ง เจ็ด หก แปด เจ็ด สอง ห้า แปด เก้านะครับ สำหรับนะครับการคำนวณนะครับวันนี้จบลงไปทั้งหมดแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากๆครับ